สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยว สาวดอยจะพา มาทำอะไร เดี๋ยวค่อยตามสาวดอยมานะคะ แต่ ขอนั่งคุยเปิดหัวคลิปนี้สักแป๊บหนึ่งก่อน เพราะว่า พูดถึงตอนนี้ เราสามารถที่จะเปิดช็อตได้แล้ว สาวดอยก็เลยอาจจะมีช็อตเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าช็อตของเราเปิดสร้างรายได้ <laughs> ได้แล้วอาจจะได้ได้มากได้น้อยไม่รู้อะแต่ว่าช็อต ช็อตมันจะมันจะไวนะคะ จริงอยู่ว่าเราอาจจะต้องสะสมยอดวิว เยอะนะ เป็นล้านวิวกว่าเขาจะให้เรากว่า กว่าเขาจะให้ตังเราเท่าที่สาวดอยเข้าไปอ่านกฎของเขาดู แต่ว่าทีนี้ ถ้า มันสาวดอยเข้าใจว่าหนึ่งล้านวิวเขาไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องคลิปละหนึ่งล้านวิวนะสาวดอยคิดว่ารวมทั้งหมดในแต่แต่ละรอบอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ ประมาณนั้นแต่ก็เลยในเมื่อ ยอดวิวแต่ละคลิปของเรามันไม่เยอะแล้วก็ลงคลิปเยอะๆก็แล้วกันแล้วไอ้คลิปช็อตนี่แหละมันจะไปเนาะ โอเคค่ะแล้ว ปะเดี๋ยวคลิปนี้สาวดอยจะพาไปดูไปชมหรือไปทำอะไรตามสาวดอยมาเลยค่ะ นี่ วันนี้ ลูกสาวเอามะละกอ ลูกเบลอมาฝากไม่รู้สายพันธุ์อะไรแต่คิดว่ากรอบแน่นอนแล้วทีนี้อันนี้ก็เหิมเหิมเพราะว่าอย่างที่อย่างที่เห็นอยู่ในคลิป ช่วงตอนเย็นสาวดอยจะ กินแต่ส้มตำไม่รู้อะตำอะไรก็สลับกันไปเนาะโอเคค่ะปะเดี๋ยวเราไป ตำส้มตำกันต่อครกแตกไปแล้วใบหนึ่งตอนนี้เหลือใบเดียวไม่รู้มันจะแตกอีกหรือเปล่าตำจนกว่าครกมันจะระเบิดหมดทุกใบแล้วก็ซื้อใหม่ <laughs> มา ตอนนี้ได้เวลาตำครกระเบิดอีกแล้วนะคะ ตำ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 กันต่อ เอ้ย ค่ำมาก็ตำค่ำมาก็ตำ เฮ้ยเสียงรถถาด วันนี้วันนี้ถาดใหญ่นิดนึง ถาดใหญ่นิดนึง แต่มะละกอสวยมากนะคะวันนี้แขกดำค่ะแขกดำลูกที่ถืออยู่นั่นแหละเนี่ยเห็นไหมสีก็สวย อร่อย ใส่ถั่วฝักยาวด้วย ของมัก ขาดไม่ได้คือถั่วฝักยาว ถ้าไม่มีถั่วฝักยาวก็มะเขือ โอ้โห อีแม่เอ้ย แค่ถั่วฝักยาวครกมันเล็ก แค่ถั่วฝักยาวก็ไปครึ่งครกละ โอ้หล่น เออช่างมันเถอะ สงสัยผีบ้านผีเรือนอยากกินด้วยละมั้ง <laughs> ตัวเองสะเพร่าเองไม่โทษตัวเองนะ โทษผีบ้านผีเรือนอยากกินขอกินก็เลยกระเด็น ว่าเป็นนุ่ย มา ทุกวี่ทุกวัน ทุกวี่ทุกวัน ใส่ปูให้อีนาง อืมนางชอบนะ แต่ไม่ต้อง ใส่ตัวเดียวพอละ ต้องเยอะหรอกปู กินปูมัน ปูดองก็กินไม่ได้นะ คนแพ้นี่ แต่ว่าใส่ส้มตำก็โอเคอยู่ ก็คือไม่ไปกินมันโดยตรง วันนี้มะขามเปียกเหมือนเดิมนะคะ มะขามเปียก วันนี้ใส่ วันนี้ละเลงน้ำไว้ ไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าละเลงน้ำแล้วมันจะอันนี้หน่อย วันนี้เน้นน้ำมะขามเปียก เออก็ใส่มันหมดถ้วยนี่แล้ววะ แล้วก็ตามด้วย เอ้ย ปลาร้าปลาร้าอยู่ในถังเอามาให้หน่อยจ้า เดี๋ยวให้ลูกลืมเอาปลาร้าเข้ามา มาแล้วก็ มะเขือส้มหรือมะเขือเทศนะคะ น้ำตาลปี๊บใส่แล้ว แล้วก็มะนาว มะนาวนี่ อันที่จริงใส่มะขามก็เยอะแล้วนะ แต่มะนาวก็ลูกหนึ่งเหมือนเดิม เน้นเปรี้ยวๆหน่อย บ้านนี้ชอบเปรี้ยว ทีนี้รอปลาร้าค่ะ ปลาร้า มา โอ้ย ปลาร้าใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวต้องซื้อมาใหม่แล้วนะคะ วันนี้ใส่สองทัพพีเลย นี่ ไม่เค็ม และแล้วบ้านเราก็ปลอดชูรสเหมือนเดิม เดี๋ยว เออ ผ้ากันเปื้อนนี่แหละ เช็ดมือ มืออันนี้กับมะนาว นี่ เดี๋ยวก่อนกินเราค่อยไปล้างมือ มาแล้วนะคะ ปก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  วันนี้น่าจะ น่าจะใส่ยำเอามากกว่า เพราะว่ามะละกอมันเยอะ เมนูกับก็ผักเจ้าเดิมนะคะ ผักสลัดเจ้าเดิม นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย วันนี้น้ำมันดำปื๋อเลย เพราะอะไรมะขามนึ่งเยอะ และแล้วเรา มะละกอนี่สาวดอยถ้าเป็นสาวดอยทำเองสาวดอยชอบสับเอานะ สาวดอยไม่ชอบตัดไม่ชอบแบบ ไอ้ไอ้ที่แบบอันนั้นอะ เนี่ย เพราะว่านี่ ไอ้ที่แบบที่ขูดเอาอะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ชอบสับเอา อันนี้เอาวางไว้ตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยว เออกองกองไว้อย่างนี้แหละ อันที่จริงตำได้อีกครกหนึ่งเลยนะนั่นน่ะ แต่ว่าวันแต่ว่านี่ครกมันเล็กแม่ครกใบใหญ่ก็ระเบิดไปละ
ตำสองรอบสิ
ไม่เอาไม่เอาตำสองรอบค่ะตำรอบเดียวตำเครื่องไว้เยอะแล้ว
น้ำมันไม่พอ น้ำเยอะๆ
พอค่ะ พอพอน้ำมัน นี่แหละ อ่ะตำครกนี้ให้มันอันนี้นัวนัวไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราลงไปลงไปคลุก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 กับอันนู้น นี่โอเคแค่นี้พอแล้วก็ไม่มีการชิม เอาค่ะขนมจีนค่ะแกะเลยค่ะ แกะขนมจีนออกเอาตักเอาใส่ถุงนี้ไว้เดี๋ยวจะเอาเป็นถุงขยะ อันนี้ก็แอบไว้ข้างตู้นี้ให้หมดเดี๋ยวอันนี้มัดปากด้วย ขนมจีนวางไว้ขอบๆเลยค่ะ เอ๊ะแต่คิดว่านะ เอาลงมาคลุกในครกก็ยังพอไหวอยู่ตำไม่ได้แล้วแต่คลุกพอไหวอยู่ เพราะว่าถ้าตำนี่เดี๋ยวมันล้นครกเกิน เอ๊ะวันนี้รู้สึกว่าเรา มันสะออน มะละกอเกินไปหรือเปล่า เห็นว่ามะละกอเยอะก็เลยใส่เยอะทีนี้แต่ ครกมันเล็กด้วยถ้าเป็นครกใหญ่มันจะพอดีอยู่ ทีนี้เราก็ยำเอาเนาะ นี่ยำเอาในครกนี่แหละ เดี๋ยวเราก็ค่อยเทใส่ทีเดียว โอเค โอเคค่ะตอนนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็จัดใส่จานเลยค่ะใส่ถาดเลยไม่ใช่ใส่จานหรอก เรียบร้อย โอ้วันวันนี้วันนี้มันเยอะกว่าเดิมจริงๆด้วยว่ะ ป่ะได้เวลารับประทานแล้วนะคะ อืมล้าง เฮ้อเรียบร้อยนะคะมาได้เวลารับประทานแล้วจ้า มาเด้อมากินกัน วันนี้ แซ่บนัว คือเก่า นี่ วันนี้หน้าตามันจะดำๆนิดนึง โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ โคเท่านี้แย่แค่ไหนเท่านี้แย่ ก็จะเป็นแป้งโป่ง นี่ค่ะ มา มาทานด้วยกันนะคะ น่ารับประทานไหมเอ่ย อ่ะ คุณลูกสาวให้คุณลูกสาวเก็บ เก็บภาพนะคะ สวยๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุก subscribe ทุกกำลังใจสำหรับคลิปนี้สาวดอยก็คิดว่า เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมคลิปของสาวดอยทุกๆคลิป ทำไมสาวดอยนำเสนอแต่ เดี๋ยวก็จะมีแต่กินหรืออะไรก็นั่นแหละ แต่ละคนที่เข้ามาติดตามชมก็อาจจะได้อะไรต่างกันเนาะ นี่แหละวันนี้ให้ดูวิธีกินง่ายอยู่ง่ายนะคะ <laughs> ไม่รู้มันจะลดมันจะลดได้หรือเปล่า มันจะลดได้ส่วนหนึ่งแต่ตรงขนมจีนนี่แหละมันจะลดไม่ไหว โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่เด้อกินก่อน